สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนค่ะ นักร้องสาว จากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์นี่
ว่าที่
เออ ว่าที่ ว่าจะไปอัดเพลงเนี่ยพี่น้อง ว่าจะไปอัดเพลง เพลงเกาะ ชื่อเพลง
บ่บอก
<laughs> กูได้ยินแต่อีหยังเด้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 ง สามคน สี่คน ห้าคน <laughs> เฮ้ย มันเข้าสมองมึงบ่เพลงนั่น
เข้าแล้วเนาะ จนว่าหลับ
<laughs>
ไหล ไหลไปนำกันจนว่าหลับ
แกะเพลง แกะเพลง แต่ว่า
หลับ
แต่ว่าหลับ นอนเอาหูใส่เพลง โอ้ เอาซาเบาใส่หู แล้วก็นอนหลับไปเลย สิไปเข้าห้องอัดวันที่ใดเกาะ วันที่ 10 บ่
วันที่ 10 ค่ะ
วันที่ 10 เข้าห้องอัดนี้แน่นอนนะคะ จากบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์และหมอลำใจเกินร้อย สี่นางเอกสาว นางเอกแนน วัญญาพร ยาหยี ผีบ่อยาก
โอ้โห
ปามี่ ลินลดา แล้วก็คณิง ศิริการนะคะ ฝากพี่น้องติดตามเด้อ เพลงเด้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 งเดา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  เพลงอีหยัง กูก็ได้ยินแต่เด้งเด้งเดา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 เด้งเด้งเดาเดา อีหยังก็
ห้าคนหกคนเจ็ดคนบ่ไปเด้อ
ห้าคนหกคนเจ็ดคนบ่ไปเด้ออ้าย
อันที่ข่อยลองออกมาแล้วมันม่วนเนาะ ให้จังได
เออ มันเป็นเพลงม่วนๆ นะครับพี่น้อง มันเป็นเพลง
แห่อย่างนี้ล่ะ
เพลงสามซ่า เพลงมันๆ ม่วนๆ โจ๊ะๆ ฝากพี่น้องติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ คาดว่าจะไปเข้าห้องอัด ไม่ได้คาดหรอก วันที่ 10 นี้จะไปเข้าห้องอัดแล้ว คาดว่าจะได้ฟังประมาณสิ้นเดือนนี้แน่นอน สำหรับผลงานเพลง เด้ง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  เดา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  สามคน สี่คน ห้าคน หกคน แล้วก็เพลงสาวแจ๊กกี้ก็จะไปเข้าห้องอัดวันที่ 9 นี่นะคะ น้องจนเพราะบนล่าง เออ ฝาก
แต่งจากชีวิตจริง
<laughs> แต่งจากชีวิตจริง อยากทราบ อยากบอกว่าตอนนี้ลอตเตอรี่บ่ทันตรวจอยู่ค่ะ เต็มหน้ารถอยู่นะคะ ตอนนี้อาจจะมีรางวัลที่ 3 ก็ได้เด้
พี่น้องจะเชื่อบ่ เอาแผงขึ้นมานี่ ยังใส่แผงนี่ ขายได้อีก คันมันขายได้ มันหลายขนาดนั้นนะ
เออ เกิดแม่กะหวังรวยเนาะลูก กะจังไหนล่ะ หารางวัลที่ 1 หาได้ผ่าตัดแปลงเพศให้อีพี่เฮ็ดจังไหน
โอ้
เออ จังห้ามพามึงไปทำสวยอยู่เกาหลีเฮ็ดจังไหน เอ้ย ปะกลับขึ้นมาปะจิหน้าเลี้ยวหน้าหยังนี่ปลุกกูตื่นแน่
ข่อยสิตื่นแม่ เจ้าอย่าสร้างฝันให้ข่อยหลาย
โอ้ บ่ชินกับการสร้างฝันบ่
คนอื่นมาสร้างฝันให้ข่อยก็พอแล้ว จะมาสร้างฝันให้ข่อยอีกเถอะ
อันนี้ก็คือกินข้าวอิ่มแล้วนะครับพี่น้อง กินข้าวฮอดแต่แล้ว มื้อนี้ได้นึ่งไก่ นึ่งเคียงในไก่ ลวกปลาหมึก กินข้าวแล้วก็จิเข้านอนทันตัว มาเฮ็ดหยัง
จ้า
จ้า
มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อจ้า
อุ้ย กินจนว่าแล้วแล้ว <laughs>
เอา กะเอิ้นใหม่แหม
เอา โอเคครับพี่น้องค่ะ หมอมึงต้องมา มาเด้อค่ะ กินข้าวแล้วแล้ว มาล้างถ้วยให้แหน่จ้า มึงต้องมา
มาเด้อค่ะ กินข้าวแล้วแล้ว ผู้ใดสิอาสามาล้างถ้วยมาเด้อค่ะ
<laughs> โอเคครับพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ